ท่านดรสมพรตอนนั้นอ่ะ ท่านเป็นหนุ่มที่หล่อที่สุดแล้วในปส สาวๆก็กรี๊ดนะคะแล้วก็เป็นไอดอลของพี่เพราะว่าท่านก็เป็นนักวิจัยเนาะแล้วก็ลักษณะการ ทำงานของท่านอ่ะพี่ก็ยึดเป็นหลักอันหนึ่งก็คือว่า ท่านจะเป็นคนที่ สุภาพนะคะอ่อนน้อมนะคะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ตั้งแต่ชีวิตการทำงานมาเนี่ยก็คิดว่าท่านสมพรเป็นท่านผสมนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะอันนี้พี่พูดได้เลยเพราะว่าผ่านมาสามสมัยแล้ว นะคะก็ ที่ทำงานมาสามสิบสามปีก็สิบเจ็ดปีที่ทำงานร่วมกับสนมานะคะก็ จากใจจริงก็คือคนสนเนี่ยเป็นคนที่ มีคุณภาพนะคะแล้วก็เราทำงานกันแบบ เป็นพี่เป็นน้องนะคะก็คืองานก็ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่พี่ประสบความสำเร็จมาทุกวันนี้ก็คิดว่าส่วนหนึ่งก็คือ ได้รับการสนับสนุนนะคะจาก สนเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็พี่คิดว่าถึงแม้พี่จะไม่อยู่นะคะเพราะว่า ก็ต้องย้ายตามสามีที่ไปรับตำแหน่งที่ ยู เอ็น ที่นิวยอร์กนะคะก็ ก็คิดว่าเรายังมีพี่ป๊อ มีพี่เก๋มีพี่เอนะคะซึ่ง พี่ป๊อก็อย่างเมื่อกี้ที่ได้รางวัลไป ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะก็ก็คิดว่าเรามีทีมงานที่มีคุณภาพ โชคดีที่มีท่านรองบอยก็มาช่วยดูแลตรงนี้นะคะพี่ก็ ไม่ได้เป็นห่วงเพราะว่า รู้อยู่แล้วว่าสนเนี่ย มีคนที่มีคุณภาพแล้วเราก็อยู่ด้วยกันแบบเป็นพี่เป็นน้องค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ที่เป็นนักวิจัยที่ตำแหน่งเล็กๆขึ้นมาเนี่ย นะคะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่มีวันไหนที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากมาทำงานนะคะก็ มาแล้วก็ มีแต่รอยยิ้มนะคะ อย่างที่ตึกแปดเนี่ยเราก็จะทานข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็สนิทกันนะคะก็ วันนี้ก็ถึงเวลาของพี่ที่จะต้อง <laughs> ไปดูแลครอบครัวนะคะจริงๆก็ก็ได้มีงานทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็เป็นเวลานะคะก็คิดว่ายังมีพี่ป๊อพี่เก๋พี่เอมีท่านรองบอยนะคะก็น้องๆสนก็ยังอยู่ได้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะยังไงสนเราเนี่ยไม่ถึงถึงแม้ว่าจะมี เค พี ไอ ยากยังไงนะคะแต่ว่าเราก็ทำได้ นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ